เดี๋ยววันนี้เรามาทำข้าวหน้าเนื้อแฮมเบอร์กไข่ดิบกัน ขั้นตอนแรกเราก็นำเนื้อใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ใส่เกลือพริกไทยตามความชอบเนาะ แล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟอง เราใช้มือเนี่ยค่อยๆขยำขยำ เราก็นำเนื้อเนี่ยใส่ในมือให้แบบพอดีมือที่สุด แล้วก็ตบไปตบมาสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ที ให้ไล่อากาศออกให้หมดแล้วนำไปพักนะครับ เราก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนเราทำครบแล้ว เราใส่ตู้เย็นอีก สามสิบ นาที แน่นอนว่าระหว่างที่เรารอเนื้อเซ็ตตัว สามสิบ นาทีเนี่ย เราก็หุงข้าวญี่ปุ่นรอเลยครับ เพราะว่า ข้าวญี่ปุ่นกินกับเนื้อแฮมเบอร์กเนี่ยคืออร่อยมาก มาถึงขั้นตอนการย่างเนาะ ถ้าใครมีแบบพวกเตาถ่านคงได้ feel แน่นอน แต่ใครที่อยู่บ้านแบบเราหรือว่าคอนโดตามหอเนี่ย เตาไฟฟ้าก็คงแบบเต็มที่แล้ว เราก็ ทาน้ำมันเล็กน้อยเนาะ แล้วตบเนื้ออีกสักหน่อย นำไปย่าง ระหว่างที่เรากำลังย่างเนื้อนะครับ เราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับ แล้วก็ปิดฝากระทะนะครับ สัก สามสิบ วิถึงหนึ่งนาทีนะครับ แล้วแต่ความชอบเนาะ ถ้าใครอยากได้สุกมากก็หนึ่งนาทีไปเลย แต่ถ้าใครไม่ได้อยากให้ข้างในสุกมากนะครับ ก็สัก สามสิบ วิก็ได้ พอเปิดออกมานะครับ เนื้อสุกกำลังดีแล้ว สุดท้ายเราก็ค่อยๆจี่นะครับ ผมทั่วขอบให้แบบมีความเกรียมๆเล็กน้อยให้พร้อมกินนะครับ ตอนนี้ข้าวญี่ปุ่นก็หุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราตอกไข่ไก่นะครับ แล้วก็แยกไข่ขาวไข่แดงออกจากกัน วันนี้เราใช้เป็นไข่ไก่เกรดกินดิบได้นะครับ เราก็เอาเนื้อแฮมเบอร์กนะครับ วางบนข้าวญี่ปุ่นนะ แบบค่อยๆบีออกเล็กน้อยเพื่อไม่ให้ไข่ไหลนะครับ แต่พอบีออกไปอ่ะ กลิ่นเนื้อมันตีเข้าหน้าแล้วแบบมันหอมมาก เราวางไข่ดิบนะครับ เรียบร้อยแล้วกับข้าวหน้าเนื้อแฮมเบอร์กไข่ดิบของเรา เจาะไข่ตักเนื้อเข้าปาก รสชาติเนื้อมันกลมกล่อมมากๆ อันนี้เป็นแฮมเบอร์กเพียวๆนะครับ นี่ใส่พอนสึลงไป อืม คือถ้าใครยังไม่เคยลองพอนสึรสชาตินี้นะครับแนะนำให้ไปลองคือยูสุพอนสึมันจะมีความหอมแบบกลิ่นส้มพอนสึบางๆแล้วก็ความเปรี้ยวของซอสพอนสึคือแบบ อร่อยกำลังดีเลย ยบยอ มา อืม